สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะยันดวงเล็กนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าน่าจะไม่ได้รีวิวนานแล้วนะคะ แล้วใบนี้เป็นแบบเปิดหน้าหลังซะด้วยนะคะ เป็นงานแบบสไตล์แบบมินิมอลนะคะ ไม่ได้หนักมากนะคะ อย่างใบนี้เนี่ยก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสองเก้า กรัมนะคะ ก็เรียกได้ว่าเบาเลยดีกว่านะคะ ก็เบาๆนะคะ อย่างเจ้าของเดิมนะคะ เขาก็เลี่ยมเป็นเขาใช้เอ่อเลี่ยมกันน้ำนะคะ แล้วเขาลองยางบางๆรอบองค์พระก่อนเลี่ยมได้ด้วยนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าใบนี้เนี่ยพอดีทรงเป๊ะๆเลยนะคะ ก็มาชมกันเลยดีกว่านะคะ ก็ตลับใบนี้นะคะนี่อาจจะไม่ได้ detail แบบเยอะมากนักนะคะ เพราะว่าเป็นสายมินิมอลมินิใจนะคะ แล้วน้ำหนักเนี่ยก็ค่อนข้างที่ว่าไม่หนักมากนะคะ ก็ detail ความซุ้มอะไรอย่างนี้อาจจะไม่มีนะคะ แต่ว่าได้ความเรียบนะคะ นี่ แล้วก็สภาพเนี่ยเหมือนใหม่นะคะ ใบนี้ ก็เรียกได้ว่าประหยัดค่าแรงค่าซีไปได้นะคะ งานต่างๆก็ปิดสนิทดีนะคะ ด้านข้างก็ปิดสนิทนะคะ นี่ ชื้อ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นมาดูห่วงกันก่อนเลยนะคะ ห่วงก็เรียกได้ว่าที่บอกว่า use very like new นี่คืออย่างนี้นะคะ คือแทบรอยจิกเนี่ยน้อยมากนะคะของห่วง คือแทบไม่ได้ใช้งานเลยแหละ แล้วนี่ก็คืออีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะของตลับ คือใบตลับเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เล็กๆนะคะ คือเข้ารูปกับองค์พระเลยนะคะ แล้วก็เลี่ยมกันน้ำอะไรอย่างนี้ได้นะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะไม่อยากเลี่ยมกันน้ำก็ลองยาขึ้นหน้าพลาสติกได้นะคะ แล้วก็บานพับใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่พังนะคะ นี่ไม่พัง เราต้องเช็คให้ครบทุกอันเรียกว่า condition นะคะ ว่าตลับเนี่ยใช้งานได้ตามปกตินะคะ ก่อนที่เราจะส่งงานส่งแบบเรียกว่าอะไรนะคะ ส่งต่อให้ลูกค้านะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบเรียบหรูเหมือนเดิมนะคะ ทั้งสองด้านเหมือนกันนะคะ ก็นี่ค่ะ มาชมกันเลย เหมาะกับคนที่เรียกได้ว่าท่านที่อยากได้แบบไม่หนักมากนะคะ งบมีจำกัดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็งานแบบนี้นานๆที่จะเข้ามาร้านนะคะ แล้วเวลาเข้ามาทีไรก็หมด หมดเร็วนะคะ เพราะว่ายิ่งเป็นเรียกว่าตลับของหลวงปู่โต๊ะเนี่ย ยิ่งเรียกว่าฮอตฮิตสุดๆนะคะ ก็ถ้าท่านไหนนะคะ แบบอยากได้แบบเรียลไทม์มากกว่านี้คือเรียกได้ว่าลงปุ๊บปิดปั๊บอะไรอย่างนี้นะคะ อยากเห็นอัปเดตเร็วกว่านี้นะคะ ก็ติดตามทางเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติก็ได้ค่ะ ลงของใหม่ทุกวันนะคะ ก็จะเร็วกว่า YouTube นะคะ เพราะ YouTube เนี่ยคินฐิติต้องเอาไว้ตัดต่อด้วยนะคะ ก็เลยจะใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าคินตัดเองนะคะ ก็เลยค่อนข้าง take time นะคะ ก็นี่ ก็ใบนี้นะคะขนาดนะคะ ขนาดของหน้าจอความกว้างนะคะของหน้าจอเนี่ยตรงกลางนะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เซนนะคะ ส่วนความสูงตรงเอ่อความสูงของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ สองจุดสี่ เซนนะคะ สองจุดสี่ เซน สี่เซนห้า สองจุดห้า เซนนะคะตรงนี้ ชึบ สองจุดห้า เซน สองจุดสี่ห้า ประมาณนี้นะคะ มันอยู่ระหว่าง สองจุดสี่ กับ สองจุดห้า ก็ตีไปเป็น สองจุดสี่ห้า นะคะ เราก็แต่ว่าใส่ยันดวงเล็กได้นะคะ แล้วขนาดด้านในเนี่ยก็ความกว้างด้านในจะอยู่ที่ สองจุดสอง เซน แล้วก็สูงด้านในจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เซนนั่นเองนะคะ น้ำหนักนะคะก็ เจ็ดจุดสองเก้า กรัมนะคะ ท่านไหนสนใจตลับใบนี้นะคะ ตลับปิดตาหลวง เอ่อ ยันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะคะ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง อยากแบ่งปันพระทองคำสร้อยทอง เศษทองนะคะ ก็ทักไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ได้เลยนะคะ หรือว่าจะมาเยี่ยมชมที่ร้านก็ได้นะคะ ร้านจะอยู่ชั้นสามห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ ก็ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ นี่เผื่อท่านไหนอยากมาซื้อขายแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันนะคะ ก็ทุกเรื่องเกี่ยวกับทองเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ